เรื่องการค้นพบ UFO หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกนี่นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นมันสักครั้งหนึ่งภายในชั่วชีวิตของเราใช่ไหมครับ ที่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะมีเรื่องอะไรซึ่งทำให้ความฝันของคนเหล่านี้นะครับใกล้จะเป็นความจริงขึ้นมาละ เนื่องจากว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับมันก็ได้มีการปล่อยคลิปหลุดของการพบเห็น UFO ได้บินผ่านยังเมืองนะครับที่ไอคนปล่อยออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครด้วย แต่ว่าเป็นองค์กรนาซาเองครับที่เขาออกมาเปิดเผยในการแถลงการประชุมเรื่องการอาจจะมีอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาวครั้งแรกก็ได้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ในรายละเอียดเนี่ยทางนาซาก็ได้บอกว่าพวกเขานะครับกำลังไล่เก็บข้อมูลอะไรแนวๆนี้อยู่ ว่าแต่ทำไมกันล่ะทำไมเรื่องราวพวกนี้ที่เคยเป็นเรื่องลับสุดยอดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนาซาถึงได้เอามาเปิดเผยกันง่ายๆซะขนาดนั้นล่ะ หรือจะเป็นไปได้ไหมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีเบื้องหลังอะไรที่ dark dark แอบแฝงอยู่อีกชั้นหนึ่งครับ ที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาต้องการจะทำอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้แล้วว่ามันคืออะไรแล้วก็เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ รายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark dark แล้วก็จังไรจากทั่วโลกที่เขาไม่มีสอนกันในห้องเรียนนะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะสอนไปทำไมฮะ โดยเรื่องราวของการบูมขึ้นมาเกี่ยวกับยานอวกาศแล้วก็มนุษย์ต่างดาวในครั้งนี้นะครับ ก็ว่ากันว่ามันเริ่มต้นมาสักประมาณช่วงต้นปีของ 2023 นะ ที่ตอนนั้นนะครับอยู่ๆมันก็ได้มีชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาเคยทำงานอยู่ในหน่วยข่าวกรองของสหรัฐมานานแสนนานกว่าทศวรรษกว่านะครับซึ่งชื่อว่าเดวิดกรัชอยู่ๆเขาก็ได้ตัดสินใจลาออกมาจากกรมครับ ที่พอลาออกมาเสร็จเนี่ยก็ปากสว่างเลยออกมาแฉความลับที่ว่าพวกสหรัฐนะครับเขาได้แอบเก็บซากของยานบินมนุษย์ต่างดาวเอาไว้อยู่ แล้วก็ได้เรียกร้องให้ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมากับประชาชนนะครับ ให้ประชาชีเนี่ยได้ทราบความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้น เพราะว่าไอ้ซากของยานบินดังกล่าวที่เขาได้พูดถึงนี่นะครับมันไม่ใช่แค่เพิ่งเก็บได้เมื่อไม่นานมานี้นะแต่ทว่ามันได้ถูกกู้มานานแล้วโดยรัฐบาลสหรัฐนานกว่า 10 ปีเลยนะครับแต่ทว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้อุบอิบไว้มันเป็นความลับครับที่ลักษณะของตัวยานเนี่ยไอเฮียกรัชคนนี้นะครับแกก็ได้เล่าว่ามันได้ถูกเก็บเอาไว้ในสภาพที่ดีมากครับ และตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับก็ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับวัตถุลึกลับนี้ หลังจากนั้นก็ได้สรุปประมาณว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นยานอวกาศมาจากนอกโลกอย่างแน่ครับ เนื่องจากว่ามันได้มีการตรวจสอบในทางรังสีวิทยาหรือว่าวัตถุวิทยาอะไรของพวกเขาเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็พบว่าไอ้ของต่างๆที่ได้นำเอามาสร้างยานลำนี้เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่ไม่สามารถระบุที่มาที่ไปได้ทั้งนั้นเลยครับว่า มันกำเนิดขึ้นมาจากที่ไหนแล้ววัสดุที่มันใช้เนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยพบเห็นมันบนโลกนี้มาก่อนเลยหรือพูดง่ายๆก็คือเขาต้องการจะสื่อว่ามันมาจากนอกโลกนั่นแหละและนอกจากนั้นเองไอตอนที่แอดได้ไปหาบทสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ผู้นี้ที่เขาได้ออกไปให้สัมภาษณ์กับรายการต่างๆนะครับเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยก็พูดแนวๆเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าทางเขาเนี่ยได้พบยานต่างดาวอย่างเดียวนะแต่ทว่ามันเคยมีเจ้าหน้าที่บางคนของหน่วยข่าวกรองสหรัฐนะครับได้โดนทำร้ายหรือว่าโดนฆ่าไปแล้วโดยมนุษย์ต่างดาวด้วยครับคือไอในบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้พูดตรงๆแบบนั้นหรอกนะแต่จะพูดอ้อมๆประมาณว่าพิธีกรได้ถามชายผู้ที่มาแฉนะครับว่า มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยเคยถูกทำร้ายหรือว่าเคยโดนฆ่าจากสิ่งมีชีวิตอัจฉริยะที่คุณอธิบายไม่ได้หรือเปล่าแล้วเฮียที่มาแฉก็ตอบว่า ผมก็ไม่สามารถตอบมันได้ตรงๆหรอกนะครับเพราะว่าถ้าหากผมพูดไปแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดโปงการปฏิบัติการลับของสหรัฐแต่เอาอย่างนี้แล้วกันว่าผมสรุปได้จากบุคคลที่สองที่ผมเคยได้ยินมานะซึ่งเขาได้มารายงานกับผมว่าเหตุการณ์การมุ่งร้ายแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงครับ คือแบบเฮียอย่างแรกเลยนะไอ้ที่เฮียได้พูดไปเนี่ยมันก็เป็นการบอกแล้วนะว่ามีคนเนี่ยเคยโดนทำร้ายหรือว่าโดนฆ่าโดยมนุษย์ต่างดาวและสองคือไอ้การที่เฮียบอกว่าอุ๊ยกลัวจังเลยว่าถ้าพูดไปแล้วจะเป็นการเปิดโปงความลับของสหรัฐเนี่ยแล้วไอ้ที่เฮียทำอยู่มันไม่เรียกว่าเปิดโปงอยู่แล้วเหรอแต่ก็นั่นแหละครับหลังจากที่ข่าวการแฉนี่มันได้เกิดขึ้นมานะครับมันก็ได้เป็นกระแสอย่างอินเทอร์เน็ตขึ้นมามากมายเลยจนทำให้มันเกิดการตบเท้าขึ้นมารายงานเรื่องการพบเห็นของวัตถุประหลาดนี้นะยังเยอะแยะกันเลยทีเดียวครับที่ก็ไม่ใช่จากแค่ชาวเน็ตโซเชียลธรรมดาด้วยนะแต่ว่ามันเป็นการออกมาเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงๆต่างๆของสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นทหารอะไรเอ่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำศูนย์ข่าวการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่านาซาเนี่ยแหละครับที่ก็ได้ออกมาเปิดเผยประมาณว่าพวกเขาเนี่ยก็เคยเจอกับสิ่งประหลาดที่ไม่สามารถระบุที่มาที่ไปได้อันนี้จริงเนี่ยแหละแล้วก็เจอมาแล้วหลายครั้งด้วยหรือว่าจะเป็นพวกนักบินกะลาสีต่างๆกว่าครึ่งร้อยคนนะครับที่เขาได้ออกมาเล่าเรื่องถึงการเจอวัตถุประหลาดเนี่ยในบริเวณฐานทัพที่เขาได้ไปประจำการอยู่เยอะแยะเลยนะครับที่ไอตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับภาพถ่ายแล้วก็คลิปนานามายืนยันด้วยนะครับ ซึ่งไอเรื่องที่แปลกก็คือวัตถุบินได้เหล่านี้นะครับมันจะไม่เป็นลักษณะเหมือนกับ UFO คลาสสิกที่เป็นจานบินมีปีกเหมือนกับที่เราเห็นนะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนกับลูกบอลเหล็กกลมๆที่ลอยอยู่บนฟ้าได้นะครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่แปลกมากนะเพราะถึงปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์เราเนี่ยก็ยังไม่สามารถผลิตเครื่องอะไรที่มันสามารถลอยได้บนฟ้าได้ด้วยตัวเองนะคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องบินใช่ไหมมันก็ต้องมีการเคลื่อนที่ไปก่อนแต่นี่มันลอยอยู่นิ่งเลยครับแล้วพอมันจะขยับที่บางทีก็ว่ากันว่ามันเร็วกว่าความเร็วเสียงอีกนะฮะนอกจากนั้นเองไอ้ระดับความสูงที่วัตถุประหลาดนี้มันได้บินนะครับก็ว่ากันว่ามันเป็นระดับที่อยู่ต่ำมากอ่ะคือต่ำขนาดที่ว่าเครื่องบินที่คนขับธรรมดาเขาจะไม่ขับกันเพราะมันจะอันตรายอาจจะชนได้นะครับแต่นี่มันกลับลอยตุ้มงตุ้มเม่งอยู่ตรงนั้นเลย หรือว่าจะเป็นวิดีโออีกตัวหนึ่งที่ได้ถูกเก็บมาจากทางฐานทัพในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับ ที่ว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยทหารซึ่งประจำการอยู่ยังฐานทัพในตอนดึก เขาก็ได้เห็นไฟประหลาดๆประมาณ 4-5 ดวงนะครับ ได้ลอยมาติดๆกันอยู่เหนือฐานทัพครับ ที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรือบินรบของชาติอะไรไม่รู้หรือเปล่า ทางกองทัพของสหรัฐนะครับ ก็เลยได้พยายามติดต่อไปถามว่า เอ้ยไอเรือบินลำนั้นน่ะเอ็งมาจากไหนฮะ แต่ว่าพอติดต่อขึ้นไปนะครับ มันก็กลับไม่ได้รับเสียงตอบรับจากสวรรค์อะไรมาเลย พวกทางทหารที่อยู่ภาคพื้นดินเนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจที่จะยิงพลุขึ้นไปครับ เพื่อที่ว่าพอพลุมันได้ระเบิดตู้มและส่องแสงสว่างเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้พวกเขาได้เห็นถึงสภาพของวัตถุประหลาดที่บินมาได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่า Amazing มากครับ พอยิงพลุกันไปตู้มเสร็จเนี่ยไอ้วัตถุดังกล่าวนะครับ มันก็หายวบไปเลยฮะ นั่นแหละครับในการประชุมแถลงที่ทางองค์กรนาซาได้ออกมาพูดเป็นครั้งแรกของโลกนี้นะครับเขาก็เลยออกมาพูดแนวๆว่ายอมรับแล้วแหละว่าข้างนอกโลกเราเนี่ยมันได้มีวัตถุประหลาดอะไรที่เราไม่รู้จักบินอยู่จริงครับ ที่เขาก็จะขอให้คนได้เลิกเรียกสิ่งวัตถุเหล่านั้นว่า UFO ได้แล้วนะครับ แต่ให้เรียกว่า UAP แทนที่มันก็ย่อมาจากคำว่า Unidentified Aerial Phenomena หรือว่าปรากฏการณ์ทางอวกาศที่ไม่สามารถอธิบายที่มาที่ไปได้นะครับ เพราะเขาบอกว่าไอ้เวลาที่ผ่านมาเนี่ยคำว่า UFO นะครับมันได้ถูกใช้กันเกลื่อนในด้านมนุษย์ต่างดาวจนกระทั่งคนเขามองว่า UFO เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระไปแล้วครับเขาก็เลยไม่อยากให้คนเนี่ยมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระก็เลยขอเปลี่ยนแล้วกันเปลี่ยนให้เรียกว่า UAP กันแทน เรื่องนี้มันจะได้ดูเรียวขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้กระแสด้วยความตื่นเต้นทางมนุษย์ต่างดาวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่แค่ในสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็เหมือนกับว่าพี่จีนกับพี่อินเดียเนี่ยก็จะลงมาเล่นด้วยครับ อย่างเช่นว่าในปีที่แล้วนะครับทางจีนเนี่ยก็ได้มีการออกมารายงานว่าพวกเขานะครับก็ได้ไปพบกับสัญญาณแปลกประหลาดซึ่งน่าสนใจมากเลยที่มันได้ส่งมาจากนอกโลกมาเป็นลายชุดกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ไอ้สัญญาณนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการสื่อสารอะไรบางอย่างมาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือเปล่า ที่เมื่อรายงานมาได้เผยมาปุ๊บแบบนี้นะครับข่าวมันก็ได้ถูกลบออกไปปั๊บแบบน่าสงสัยมากเลยครับ หรือจะเป็นเรื่องราวของกล้องโทรทัศน์วิทยุในประเทศอินเดียนะครับที่เขาก็ได้ไปรับสัญญาณจากสถานที่อันไกลโพ้นเลย ซึ่งว่ากันว่าอยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 9,000 ล้านปีแสงเข้ามานะครับคือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็คือไอ้สัญญาณนี้เนี่ยมันน่าจะมาจากอีกกาแล็กซี่หนึ่งเลยแหละซึ่งเขาก็บอกว่ามันอาจจะถูกส่งมาจากพวกมนุษย์ต่างดาวจากอีกต่างกาแล็กซี่ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้แอดก็มีคิดอยู่เล็กๆนะว่าถ้าสัญญาณนั้นเนี่ยมันได้ถูกส่งมาห่างไกลกว่า 9,000 ล้านปีแสงเนี่ยระยะเวลาที่มันจำเป็นจะต้องใช้เดินทางมาถึงโลกเนี่ยมันจะยาวนานเท่าไหร่ไอ้สิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ต่างกาแล็กซี่เนี่ยมันจะไม่ตายไปแล้วหรือ แต่ก็เอายังไงก็ตามนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้ hype ไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วครับ คือตอนนั้นในทวิตเตอร์นี่ก็แห่แฮชแท็กกันกระจายเลยว่าโอ้ UFO มีจริงอะไรประมาณนี้ และอีกไม่นานเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆกันใช่ไหม เพราะว่าทางองค์กรนาซาของสหรัฐเนี่ยเขาได้ออกมาแถลงการบอกเองเลยนะ แล้วก็ควรจะเชื่อมันใช่ไหมฮะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม คืออันนี้เนี่ยถ้าหากใครฟังช่องของเรามาสักพักหนึ่งนะครับก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าแอดน่าจะพูดว่าอะไรนะครับก็คือมันดูไม่ค่อยน่าเชื่อสักเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้บรรดาข่าวต่างๆที่มันได้ไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนะฮะมันก็ได้มากระตุกต่อมเอ๊ะหลายๆอย่างของแอดตั้งแต่แรกเลย อย่างเช่นไอ้เรื่องที่บอกว่ามันได้มีพนักงานเก่าของหน่วยข่าวกรองลับของสหรัฐได้ลาออกมาแล้วก็เอาเรื่อง UFO อะไรพวกนี้ออกมาแฉเนี่ย moment แรกที่แอดสงสัยเลยนะครับก็คือสงสัยว่าแล้วเอ็งไม่โดนเก็บเหรอเพราะว่าเอ็งเล่นเอาความลับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐมาเปิดเผยแบบนี้เนี่ยทำไมเอ็งถึงยังอยู่ดีได้ล่ะเพราะว่าไอ้เรื่องความลับทางการของ USA เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับบ้านเขานะแค่ไอ้ตอนนั้นนะมีคนเอาเรื่องยูเครนกับสหรัฐหรือว่าตอนที่รัฐบาลสหรัฐได้ไปแอบส่องดูประชาชีของตัวเองได้ออกมาเปิดเผยนะครับไอ้สองคนที่เอาเรื่องนี้มาแฉเนี่ยก็ยังโดนรัฐบาลสหรัฐตามไล่ล่ากันแทบตายเลยนะครับคือคนหนึ่งเนี่ยก็เข้าคุกไปส่วนคนหนึ่งนะครับก็ต้องหนีลี้ภัยไปอยู่รัสเซียเลยทีเดียวเอาบอกเลยว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขามีความหนักกว่าจีนอีกครับคือไอ้ที่เขาได้ออกมาแฉบอกว่าโอ้ยได้จีนมาเป็น spy อะไรสองประเทศเขาเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะไอ้ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือรัฐบาลของสหรัฐเองเนี่ยแหละเอาเป็นว่าก็ตามนั้นนะครับคือขนาดเรื่องแค่นี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐนะครับก็ยังไล่ล่าสองบักผู้บ่าวนั้นแทบตายเลยแต่ทำไมกันล่ะพอถึงตอนที่มีคนเอาเรื่องราวของการที่ทางสหรัฐเนี่ยได้เก็บกู้วัตถุประหลาดซึ่งมันจะเป็นความลับสุดยอดมากกว่าไอ้เรื่องเมื่อกี้อีกนะครับคือว่ากันว่าแม้กระทั่งบางคนในหน่วยเฉพาะกิจของ UAP ของเพนตากอนสหรัฐเนี่ยเขาก็ยังไม่อนุญาตให้คนเหล่านั้นได้เข้าถึงเลยนะ แล้วการที่เจ้าหน้าที่เก่าคนนั้นได้เอาออกมาเปิดเผยนะทำไมเขากลับไม่เป็นไรเลยล่ะกลับลอยหน้าลอยตาไปออกให้สัมภาษณ์ทางรายการนู้นรายการนี้อย่างเยอะแยะเลยและที่สำคัญก็คือไอ้ทางองค์กรนาซานะครับก็ออกมาบ้าจี้ตามด้วยครับออกมาประกาศยอมรับว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้นะแล้วก็ได้ปล่อยคลิปลับคลิปหลุดอะไรออกมามากมายเลยมันจะดูแบบจงใจเกินไปหน่อยไหม ซึ่งเอาจริงๆไอ้คลิปต่างๆที่เขาได้ปล่อยมาแล้วก็บอกว่ามันมียานอวกาศได้บินผ่านมานู่นมานี่เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนวเดิมๆครับคือมองแล้วก็เบลอๆไม่เห็นแน่ชัดว่ามันคืออะไรได้แต่มีการแต่งเรื่องใส่สีตีไข่อะไรเข้าไปนอกจากนั้นเองคือถึงแม้ว่าจะให้มันเป็นภาพเหมือนจริงสักเท่าไหร่นะครับเราก็ยากที่จะเชื่อครับเพราะแบบแหมยุคนี้กราฟิกอะไรมันก็ทำได้เนียนนะคือคนบางคนถ้าหากเล่นเกมในยุคนี้เนี่ยก็จะรู้เลยว่ากราฟิกในเกมบางทีนะครับมันดู real มากกว่าของจริงอีกนอกจากนั้นเองถ้าหากเพื่อนๆลองสังเกตดูเรื่องราวของที่สหรัฐเขาได้ไปเก็บยานมาได้นะครับถ้าเราตั้งใจฟังดูดีๆเนี่ยก็จะรู้ได้ว่าชายคนนั้นนะครับเขาไม่ได้บอกเลยว่าไอ้ยานที่ถูกเก็บได้เนี่ยมันได้ถูกเอาไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะและพวกเขาไปได้มันมายังไงไปเจอมันมายังไงมีแต่คำบอกเล่าปากเปล่าเท่านั้นครับรูปภาพมายืนยันเนี่ยยังไม่มีเลย แล้วประเด็นที่แอดสงสัยมากก็คือทำไมเวลาที่เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวทีไรนะมันจำเป็นจะต้องมีเรื่องราวแบบมนุษย์ต่างดาวมาทำร้ายมนุษย์มนุษย์ต่างดาวมาฆ่าชาวโลกคือแบบ มนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันต้องโหดแล้วก็มาฆ่ากันตลอดเลยหรือไงมันจะเป็นไม่ได้หรือมันจะมาแบบมุ้งมิ้งเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปทำอะไรให้มันแค้นมาก่อนใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วชายที่เขาได้ออกมาแฉคนนั้นนะครับก็เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ดีดออกมาเพื่อจะทำให้ผู้คนนะครับได้ไขว้เขวแล้วก็หลอกให้ไปสนใจเรื่องราวของ UFO กันอ๋อแล้วเมื่อพูดถึงคำว่า UFO เนี่ยมันก็มีเรื่องที่แปลกๆเหมือนกันนะคือทำไมกันล่ะทำไมเขาถึงจะต้องเปลี่ยนคำว่า UFO ให้เป็น UAP ด้วยที่เหตุผลซึ่งทางนาซาได้ให้นะครับมันก็ฟังดูไม่ขึ้นเลยครับที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คนเรียก UFO เพราะว่า UFO เนี่ยพอมันเรียกไปแล้วมันฟังดูเหมือนกับจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อว่า UFO มีจริงอะไรประมาณเนี้ยทางองค์กรก็เลยได้เปลี่ยนให้มันเป็นคำว่า UAP มันจะได้ดูซีเรียสมากกว่าซึ่งแบบ ถ้ามันมีจริงอยู่แล้วทำไมจะต้องเปลี่ยนชื่อด้วยล่ะคือถ้าหากวันหนึ่งเพื่อนๆพบว่าผีมันมีจริงเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนผีให้เป็นคำอื่นเพราะบอกว่าโอ้ไอ้คำว่าผีเนี่ยมันถูกเอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องงมงายไหมมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับนอกจากเสียว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะสร้างอะไรบางอย่างให้มันดูมีความน่าเชื่อถือขึ้นมามากกว่านั่นเองเลยต้องเปลี่ยนคำใหม่ขึ้นมาคือเป็นการ marketing ว่างั้นเถอะแล้วทำไมกันล่ะทำไมอยู่ๆสหรัฐจึงต้องปลุกประเด็นเรื่องมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาเพื่อจะโกหกให้ชาวโลกเนี่ยได้เชื่อกันด้วยนะครับที่เรื่องนี้เองมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง สงครามหรือว่าอะไรบางอย่างร้ายๆที่พวกเขากำลังวางแผนจะให้มันได้เกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็นำไอ้เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่มีคนสนใจเยอะแยะเนี่ยมาเบี่ยงประเด็นครับซึ่งไอ้เรื่องพันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคของสงครามเย็นนะครับเพราะว่าย้อนกลับไปในยุคนั้นที่สหรัฐกำลังหึ่มๆอยู่กับโซเวียตนะเราก็จะสังเกตได้นะครับมันจะมีข่าวเยอะมากเลยของการที่ทั้งสหรัฐแล้วก็โซเวียตเนี่ยส่งยานส่งคนขึ้นไปอวกาศแข่งกันบอกว่าจะไปเหยียบดวงจันทร์อะไรกันมั่งครับที่ไอ้การเหยียบดวงจันทร์นะหลายๆคนก็บอกว่าสหรัฐนะครับเขาตอแหลด้วยซ้ำครับว่าไม่ได้ขึ้นไปแค่ไปปักธงอะไรมั่วๆในฉากหนึ่งที่ทำให้ดูเหมือนดวงจันทร์เพราะแบบมันก็คงไม่มีใครจะไปตามสืบหาว่ามีธงบนดวงจันทร์จริงๆหรือเปล่าใช่ไหมนั่นแหละครับเขาก็ว่ากันว่าไอ้การกุข่าวประเด็นเรื่องการขึ้นไปบนดวงจันทร์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการหันเหให้ประชาชนนะครับไม่สนใจสงครามไงเพราะตอนนั้นมันก็จะมีการแบบประท้วงต่อต้านสงครามเวียดนามอะไรขึ้นมาเยอะแยะแล้วนะครับก็เผอิญพอดีเลยว่าไอ้เรื่องราวการส่งคนขึ้นไปดวงจันทร์ส่งยานอวกาศเนี่ยมันก็ได้เงียบไปตอนที่สงครามเย็นมันได้จบลงเป๊ะๆเลยคือประมาณช่วงยุคต้นปี 90 นะครับที่แบบมันจะดูเหมาะเหม็งเกินไปไหมแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็เกิดอะไรขึ้นล่ะครับมันก็เกิดว่าสหรัฐเนี่ยก็เริ่มจะหึ่มกับรัสเซียหนำซ้ำก็ยังมีสงครามเย็นกับจีนอีก ก็มาอีกแล้วครับเรื่องราวการพบมนุษย์ต่างดาวแล้วก็แห่โดยการเอาองค์กรนาซาบอกว่าอุ้ยเนี่ยมนุษย์ต่างดาวมีจริงให้คนในประโคมขึ้นมาเป็นกระแสใหญ่เลยทั้งที่ว่าองค์กรนาซาถึงแม้ว่าจะได้ออกมาประกาศบอกว่ามันอาจจะมีจริงนะแต่เขาก็ไม่สามารถมีอะไรมายืนยันได้ว่ามันมีจริงได้เห็นจริงๆนะครับก็เป็นแต่ภาพวิดีโอเบลอๆอะไรแบบนั้นอีกเช่นเคยนะครับคือเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีที่ซ้อนอยู่บนทฤษฎีสมคบคิดอีกทีหนึ่งแต่ถ้าว่าเพื่อนๆจะเชื่อยังไงอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเอาเป็นว่ามาฟังแนวคิดที่แตกต่างกันให้สนุกสนานก็แล้วกันหรือถ้าหากใครมีเรื่องอะไรหนุกๆอยากจะให้แอดเอามาเล่าแบบนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้ที่ด้านล่างเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยเด้อแล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย